สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นตัวนี้นะครับ carver blue ray นะครับ ตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ตัว nose จะเป็นแบบหัวตัดนะครับ ซึ่งจะทำให้เหยียบได้จนถึงปลายสุดนะครับ ไม่เหมือนกับแบบที่เป็นหัวแหลมๆนะครับ ตัว nose เรียกว่า Short Blunt Nose Board นะครับ ออกแบบโดยบ๊อบไซมอนนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งเขาออกแบบให้ออกมาคล้ายกับ shortboard นะครับ โดยไซมอนนี่เขาถือว่าเป็นเทพของ shortboard ในยุคสมัยใหม่นะครับ เขาเขียนบรรยายมาว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ส่วนตัวนี้ที่ผมได้มาเป็นตัว ทรัก c7 นะครับ ก็เอามาเล่นเปรียบเทียบกับตัว Titan Blackstar นะครับ ซึ่งเป็น cx4 นะครับ ก็มาลองดูว่า Truck cx กับ Truck c7 ผลออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับสรุปส่วนตัวคิดว่า Truck c7 เลี้ยวได้ง่ายกว่านะครับ ใช้แรงน้อยกว่านะครับ ในการกดตัวโน้มตัวเพื่อให้เข้าโค้งนะครับ แต่คิดว่าวงเลี้ยวก็เลี้ยวได้พอๆกันนะครับ ส่วนตัวคิดว่า Truck cx เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกแรงเน้นได้เหงื่อนะครับ ส่วน c7 เหมาะสำหรับคนที่ชอบความพลิ้วไหวนะครับ ไม่อยากออกแรงมาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ